สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อีมอยพากินเราจะมาดองแซลมอนกันนะคะ มีสองสูตรนะคะ มี original กับมาล่าค่ะมาเลยเราจะมี กุ้งกับแซลมอนนะคะสองอย่าง มาทำกันเลย ตอนนี้เราก็จะจัดเรียงแซลมอนกับกุ้งให้เข้าเป็นกระปุกนะคะสองกระปุกเพราะเราทำสองสูตร กระปุกเล็กไปอย่างคุณเอาไปจ้ะเราก็จะใส่ กระเทียมกับพริกลงไปนะคะ โอเค นี่ค่ะสูตร original เทน้ำดองไปเลยจ้าอุ้ย สีแบบว่า อ่ะลองดูกัน มันจะ กล่องเล็กไปหน่อยเหรอทุกคนโอเคไม่เป็นไร อันนี้สูตรหม่าล่าค่ะเราก็จะเขย่าเหมือนเดิมนะคะ มาแล้ว ว้าวสูตรหม่าล่าคือน้ำแบบ โอเคได้อยู่ได้อยู่เท่ากับไม่ได้ โอเคค่ะทุกคนเสร็จแล้วแล้วก็ ปิดฝาไว้นะคะแล้วก็ทิ้งไว้ จะมาดูผลกันนะคะขอบคุณมากค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนแล้วเราก็จะไปใส่ตู้เย็นกันนะคะแล้วก็มาดูผลกันว่าจะเป็นยังไงไปเลยค่ะ